สวัสดีครับพี่น้องสุผู้สุคนครับผมพบกับช่องหมอลำมักจ่ม
สวัสดีครับ
Official ครับพี่น้องครับ มื้อนี้เจ็บท้องแฮงพี่น้องเลยบ่ได้ไลฟ์สดมา2มื้อแล้วเจ็บท้องเกือบเข้าโรงพยาบาลพี่น้องแต่ว่าหาโรงพยาบาลบ่พ้อก็เลยบ่ได้เข้าโรงพยาบาล
พี่น้องข่อยก็ซัวๆผู้ขับรถพามันไปโรงพยาบาล โรงพยาบาลอยู่ใกล้ๆนี่แหมข้อยขี่เข้าไปในอำเภอแหมโอ๊ยอัศจรรย์หลายบ่พ้อเลยโรงพยาบาล
แม่นครับพี่น้องเกือบไลฟ์สดบ่ได้ตื่นขึ้นมาหว่างทุ่มหนึ่งว่าแม่นหมู่ไลฟ์สดแล้วแล้วเกือบแม่นบ่ได้ไลฟ์สดนำเพิ่น
ผู้ใดเป็นผู้พาไปหาหมอก่อน
ก็เจ้านี่ล่ะเฒ่าเอ้ย
เจ้าคือบ่ขอบคุณข่อยแหน่จักหน่อยเฒ่าพอให้มีแรงใจนะเปียง
เขาจะให้ข้อยหอมแก้มให้ข้อยจกดากเจ้าของมาดมซะเป็นหยัง โอ้ยขอบคุณหลายๆเด้อเฒ่าเด
ครับ ขอบคุ้ณหลาย
อพี่น้อง พี่น้องครับก่อนอื่นก็ต้องขอบคุณพี่กุ้งครับผมจากประเทศอังกฤษนะครับผม
ๆนะครับ ครับขอบคุณหลาย ๆ ครับ
ให้มาลัยน้ำใจผมหมอลำฟุกณัฐพลเพชรลำเพลินกับหมอลำไก่ครับ
ครับผมไก่กนกพลครับ เพชรลำเพลินครับ
ครับพี่น้องครับพอได้ ค่ายาบางแรงพอได้ค่ายาบางแรงพี่น้อง
ค่ายาพอดีเลยพี่น้อง ได้ค่ายาพอดีเลย
ค่ายาพอดี จะได้ฝากพี่น้องเป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจในเด้อครับผมบานี้ต่อไปก็สิสัมภาษณ์ตลกเอ็ดดี้กับ น้องจื้อให้พี่น้องได้ฟังเด้อพี่น้องเด้อครับพี่น้องครับสวัสดีครับพี่น้องครับตามเรียกร้องคำขอของพี่น้องครับพี่น้องครับ
โอ้เมื่อย
สัมภาษณ์เอ็ดดี้แน่ว่าซั่น
ฮะจะได้ก่อผู้ใดเว้าพื้น
เพิ่นว่าให้มาสัมภาษณ์แน่ว่าซั่น
บ่พื้นจังไดอยู่นี่
เจ้สัมภาษณ์กับสัมภาษณ์ตัว
เพิ่นบอกสัมภาษณ์
บอกได้ว่าสัมภาษณ์สัมภาษณ์รถแต่ว่าจะสัมซ้อน
เออ
สามช้อน
สัมซ้อน
สามช้อนเจ้าอย่ามาสดแกง
โอ้ยให้ว่า เขาเนี่ยใส่ถุงผู้กูว่า
เป็นคนปืนเพมาจะใช่ครับ
ใช่ก่อ
แนะนำตัวกับพี่กับน้องก่อนแน่
โอ้อันสวัสดีพี่น้องกับผมอันตลกผู้หน้าตาเกือบดี
เออ
เอดีเพจลำเพลินพี่น้องฝากไว้
เออ ผู้อยู่ข้างๆนี่
อันนี้
บ่บอกก็ฮู้บ่ฮู้ก็บอกและล่ะพี่น้องเอ้ยเว้าหลายเที่ยแล้ว
เอาบอกอีกก็ได้ตัวหนึ่ง
น้องจื้อจื้อจื้อ
ครับเจอชัชวาลเพชรลำเพลิน
ชัชวาลพี่น้อง
เออ
เป็นจั่งใดก็กระแสตอบรับดีคักแฮงเดี๋ยวนี้ในไลฟ์สดเขาก็งานตลกเล่นดีจั่งซั้นจั่งซี้
ครับ
เออ
ดีใจบ่พี่น้อง
จ้าก็ย้อนมามีผู้ค้ำผู้สู้ล่ะเนาะพี่น้องเนาะก็ไอแอด
ที่โอ้ยเออ
ไอแอดแอดดี้พี่บ่อยากนี่แหละพี่น้อง
อืม
ผู้เพิ่นค้ำผู้เพิ่นสู้ผู้เพิ่นเป็นหัวหลักหัวต่อผู้เพิ่นเป็นผู้เป็นเล็บครบ
อา
โอ้
อา <chuckles>
ว่าได้เปลี่ยนกูเศร้าตาโดนแล้ว
เออ
นอนน้ำก็เป็นคิดถือคิดหึงหึงอยู่จังนะ
กินปากกูตัวนั้นเออ
ว่า ปากหยังคอยว่าอยู่ดากเจ้าคือสิอยู่สูงแท้
ครับพี่น้องครับพี่แอดดี้นี่เป็นคนบ้านใดครับ
เออ โอ้ไอเป็นคนบ้านโนนท่านตำบลกุดปลาดุกอำเภอชื่นชม
อื ม
จังหวัดขอนแก่น
เป็นคนขอนแก่นน้องจื้อดิ
โอ้สารคาม
โอ้สารคาม <chuckles>
โอ้ย
โอ้ยกับพ่อกามไปกูนี่นี่
จักแล้วข้อยก็บ่แม่นคนทางนี้เนาะ
มึง
น้องจื้อดิพื้นเพเป็นคนบ้านไหน
มันจะใส่บอกเพื่อน
ความเพ่บ่พี่น้อง 061 โอ้บ่
พื้นเพพื้นเพพื้นเพ
โอ้คนลานคนลานคนลาน
เออ
เพื่อนเพ่ค่ะคนบ้านปลาขาว
เออคนบ้านปากข้าวพี่น้อง
ปลาขาว
ไปกันกับปลาสวายนั่นบ่
ถูกต้องไงโป๊ะโป๊ะ
คนปากข้าว
บ้านปลาข้าว
ตำบล
ตำบลลำคลองอำ
เบิ่งมาดฟ้อนลำเพลินสมัยเก่าคุณแม่กบเฮาพี่น้อง <laughs> แม่ข่อยบ่ทันได้เขียนคิ้วบ่อยากเข้ากล้องไปได้พี่น้อง เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะพูดนะพูดนะ
โอ้
นี่คือท่าพลิกสิ้น
ลำเพลินขนาดแท้นะครับ
<laughs> นี่พี่น้องมีฮอดคอยกพี่น้องขนาดหลังเวที
ใช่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 เร็วใช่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 
เอา เฮตานี่พ่อแม่
ใช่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 เร็ว
<laughs>
เอาฟอนเร็วฟอน
เออพูดนะโอ้โอ้โอ้เออ
เออ
พูดนะ
เลิศ
นี่คือท่าผู้บ่าวหยอกผู้สาวพี่น้อง
สิลูกได้บ่บู้บัด
เอา <laughs> ทีมงานเพชรจ๊วดจ๊าดครับพี่น้องมื้อนี้
นี่นะครับก็เป็นนางเอกของเรานะครับ
ฝ่ายกราฟิกเฮาก็มาพี่น้องมื้อนี้
เกี่ยวอีกแล้วเกี่ยวอีกแล้วเกี่ยวอีกเดินหน้าถอยหลังเดินหน้าถอยหลัง
เอาเกี้ยวเกี้ยว เออเออ
เออเลิศ
พี่น้องครับนี่ก็เป็นช่วงโค้งสุดท้ายนะครับผมของการไลฟ์สดกลุ่มเปิดพี่น้องเพราะเป็นน้ำจิ้มให้พี่น้องในเบิ่งครับผม เอาตั้งไปให้ มาน้องเดมอนพี่น้อง
นะคะ
ครับผมน้องเดมอนครับพี่น้องครับ
กินเขาครับ
อันอยู่มือนั่นปั่นกันซะ <laughs> น้องเดมอนกับคุณแม่สุภาพของเรานะครับ
ครับผม
อยากเห็นคุณแม่ฟ้อนจังได๋จังสิได้เห็นคุณแม่ฟ้อนเด้อมื้อนี้
นี่
<laughs> นี่พี่น้อง กับคุณพ่อพรชัยสารบัญครับผมอาจารย์แต่งกลอนลำสุดยอดเลยครับผม
น้องๆนะคะ ปักหมุดไว้พี่น้องเบิ่งนั่นก็คือ
ผมอยากกินข้าวก่อนครับ
เอาให้น้องไดมอนด์กินข้าวก่อนพี่น้องครับครับพี่น้องครับหลังจากเตยล่าเรียบร้อยแล้วครับ
ครับ
แม่นครับพี่น้องหลังจากที่เตยล่าเสร็จเรียบร้อยพระเอกของเฮาก็เมื่อยเอแลฮอดผู้ขาไก่กนกพุ่นกับเมียเอแลเฮาไปเบิ่งพระเอกเฮาหลายๆคู่หลายๆคนพี่น้อง
พี่น้องครับ แม่นครับพี่ ครับผมอย่าบอกอย่าบังไฟเพิ่น
เอาตี
อันผู้นี้ชื่อว่าจังไหนเนาะครับ
ชื่อพงศิษฐ์ครับ
พงศิษฐ์นะครับ
พงศิษฐ์พงศิษฐ์คัมภีร์
แมนเอาบ่แมน
โอ้
โอ้ยคนละคนคนละคนคนละคน
พง
พงศิษฐ์นะครับผมเอารายงานตัวกับพี่กับน้องครับผม
สวัสดีครับ ชื่อพงศิษฐ์เพชรลำเพลินครับ
เพื่อนกับเพื่อนกับว่าแม่นน้ำข่อยเสยบางหันนี่แสดงว่าสติบ่มีเมียเติบเดี๋ยวผู้ที่สองพี่น้อง
อ๋อ ผู้ที่สองครับพบกับน้องเขาวงครับเอามาคนละคนมา
บ่แม่นดอก ชื่อว่าซาบือ ซาบือ
สวัสดีครับนิกกี้ชนะชัยเพชรลำเพลินครับ
เอ้า
ครับ
บ่แม่นเขาเขาวงติ
บ่คนละคนคนละคนคนละคน
คนละคนคนละคนนั่นๆผู้นี้ผู้นี้ผู้นี้ผู้ดัดมาพี่
เอาผู้ถัดมา
คร
น้องั
บ แซกเกรียงไกรเพชรลำเพลิน
โอ้ ยกูอยากเป่าแฉกมึงดิ
อันเอียนี่เอียนี่หวงมากับปืน
อาจารย์สิเป้าอากาเป้าปะล่ะ
พี่น้องเขาอยากเป่าแฉก
เออกล้าเป่าบ่
พี่น้องเขาอยากเป่าแฉก
เออกล้าเป่าบ่
พี่น้อง
กล้าเป้าบ่บัดนี้
เขาอยากเป่าแฉก
โอ้ยเหียใจเด้มา
เหลือใจได้วะ
เอาผู้ถัดมาพี่น้องครับ ชื่อว่าจังไดน้อครับ
ครับ ศักดิ์ชัยเพชรลำเพลินครับ
อ๋อชื่อว่าจังไดเกาะ
ศักดิ์ชัยเพชรลำเพลินครับพี่น้อง
ศักดิ์ชัยเพชรลำเพลินนะครับผม
พี่น้อง อันนี้ผู้นี้สิสัมผัสพิเศษแน่จังน้อย
อ่า
ถามความรู้สึกตอนร้องเพลง
เป็นจังไดความรู้สึก
เป็นจังได
โอ้ยพี่น้องน้ำหลัดสั้นเบิดเหี่ยวสิแตก
สั้น
แต่ว่าปกติเราเป็นคนเสียงดีเลยพี่น้อง
เป็นคนเสียงดี
แม่นครับ ปกติแกเป็นคนเสียงดีแล้วแต่ว่า
น้ำเสียงดีเลย
แม่นครับน้ำเสียงดีแต่อาจสิพะวงก็ได้พะวง
แต่ว่าพระเอกทางอุดรนี่เหี่ยวใส่สังกะสีก็ยังม่วนกว่าเสียงเราเด้
บักใด
อุ้ยบักมันชื่ออั่นกุ๊ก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 น่ะนะ
บักไก่ติ
เออเขาซาว่ามันตายแล้วเด้จังซี้
มันตายแล้วติ
มันตายแล้วเหรอ
ตายแล้ว
ถ้าแล้วตายนี่ขึ้นมาหายใจได้เนาะ
ตายญ้อนโรคไตกิน
กินเข้มโพด
เออ
สาธุเด้อผู้ใดเว้าให้ผู้ขา
เอาครับพี่น้องครับ เฮาเอาพ่อน้ำจิ้มซะก่อนเฮาจะฟ้าวไล่เบิดเพิ่นสิรำคาญเฮาครับพี่น้องครับหลังจากสัมภาษณ์พระเอกแล้วแล้วครับเฮาก็สิปิดคลิปพักผ่อนแล้วครับพี่น้องครับ
ครับ ครับเพิ่นสิรับครับ ครับ พักผ่อนต่อ
ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ให้ช่องหมอลำมักจ่ม Official ด้วยนะครับผม
หมอลำมักจ่ม Official ครับ ฝากเด้อครับ
ฝากกัน น้องแซกพร้อมเด้อครับพี่น้อง
ช่องนี้ก็สิมีแต่คนดีๆแหละครับช่องนี้
แม่นครับมีแต่ผู้หน้าตาดี เนี่ยว่าสิปิดช่องมาอีกแล้ว
มันจะใจอีกบัด
อันนี้แผนกกราฟิกของเราครับผมใช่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 เออ
ข่อยคือน่ารักแท้